ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ แนวทาง และแนวโน้ม การอุดมศึกษาของไทย หลังจาก โควิด -19 ครับ เราพูดกันมากว่า โควิด -19 ทำให้เกิดปัญหาและขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดโอกาส เกิดความคิดใหม่ๆจนกระทั่งวันนี้พูดกันว่า หลังโควิด -19 แล้วเนี่ย วิถีชีวิตวัฒนธรรม และค่านิยมต่างๆของคนไทยหรือคนในโลก ก็อาจจะเปลี่ยนไปมาก และแน่นอนที่สุดหลายคนก็ให้ ความหมายว่าเป็น ปรากฏการณ์ที่มี ความหมายว่าเป็น ปรากฏการณ์ใหม่หรือ New Normal บางคนให้ชื่อว่า Next Normal ครับเมื่อพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ในฐานะที่เป็นแพทย์ในฐานะที่เป็นนักสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคโควิด -19 เนี่ย ผมก็คิดถึงเรื่องเก่าๆที่เราพูดกันว่าการบริหารจัดการ ทางด้านการสาธารณสุข ที่มีหลักการใหญ่ๆที่องค์การอนามัยโลก ยืนยันแล้วก็ย้ำว่า จำเป็นต้องทบทวน และต้องใช้หลักการ ที่ว่านี้ เพื่อการบริหารจัดการเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอันที่หนึ่ง ต้องใช้วิชาการที่เหมาะสม ที่เรียกว่า technically sound หรือ technically appropriate ประการที่สอง socially acceptable คือ มันต้องสอดคล้องกับสังคมค่านิยมต่างๆในประเพณีวัฒนธรรมต่างๆด้วยครับ ประชาชนจึงจะยอมรับ ประการที่3ก็คือ ต้องเหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจ การเงิน ของประชาชนและของประเทศชาติที่เราเรียกว่า financially feasible ในกรณีของรัฐบาลไทยก็ได้ใช้งบประมาณ ในรูปแบบต่างๆให้ เกิดผลดี ที่เรายอมรับกันครับ และประการที่4ประการสุดท้ายซึ่งเป็น เสาหลักในด้านการสาธารณสุขของเราในวันนี้ ก็คือคำว่ามีส่วนร่วมของประชาชน หรือเรียกว่า participation of the people ผมคิดว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ผม เรียนมาแล้วก็เอามาสอนด้วยครับเอามาปฏิบัติด้วยครับ แต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่า ทั้ง4ข้อนี้ทำให้เห็นว่า ที่เราสามารถควบคุม โควิด -19 ได้ ทำให้ได้รับการยกย่อง ทำให้ได้มีการประกาศเกียรติคุณไปทั่วโลกว่าประเทศไทยหมอไทยการสาธารณสุขไทยดีมากเก่งมาก ยกย่องชมเชยกันนี่ ผมก็คิดว่าในฐานะที่ผมเป็นคนไทยในฐานะที่เป็นแพทย์ในฐานะที่เป็นนักสาธารณสุข ก็ย่อมจะ ภูมิใจและได้หน้าได้ตาไปด้วยครับ แต่โดยหลักการที่เกิดความสำเร็จนี่ที่บอกว่า4ข้อเนี่ย แพทย์และนักสาธารณสุขทั้งหลายคงจะเกี่ยวข้องกับข้อแรกที่ว่า เกี่ยวกับวิชาการที่เรียกว่า technical know-how หรือว่าการใช้วิชาการอย่างเหมาะสม ทางการแพทย์การสาธารณสุข แต่ว่าความสำเร็จนั้น คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพียง 25% อีก 75% ซึ่งเป็น ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกจากหลายข้ออย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วครับ ที่สำคัญในฐานะที่เป็นครูเป็นอาจารย์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ อุดมศึกษาหรือที่เรียกว่าเป็น ครูบาอาจารย์ทาง มหาวิทยาลัยเนี่ย ผมก็คิดว่าในการที่จะจัดการเรียนการสอนต่อไป หรือจัดหลักสูตรต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องอาศัยแนวโน้มหลักการ คล้ายคลึงกันนี่แหละครับ อย่างน้อยที่สุดเท่าที่ผมนึกได้สัก4ข้อ นะครับจากที่รวบรวมมาว่า แนวโน้มของการที่จะ ทำให้ลูกศิษย์ไม่ว่าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ตามเนี่ยออกมาสู่โลกภายนอก นะครับ คงต้องการสัก4ข้ออันที่หนึ่ง คือเมื่อเรียนรู้ มาจากวิชาชีพใดๆก็ตามต้องให้รู้จริง เข้าใจจริง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอิง ความสัมพันธ์กับวิชาต่างๆด้วยครับ ถ้าเรียนแพทย์มาจบแพทย์มาก็ต้องเก่งทางแพทย์เข้าใจทางแพทย์แต่ว่าในขณะเดียวกัน ต้องรู้ความเป็นไปทางสังคมเศรษฐกิจ และ วิถีชีวิตของประชาชนด้วยทำนองนั้นแหละครับ ถ้าจะเป็นทนายความถ้าจะเป็นวิศวกร หรืออาชีพอื่นๆก็ตาม ก็ให้เก่งในวิชาการที่เรียนมาแต่ยังขณะเดียวกันก็จะต้องทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในองค์ประกอบต่างๆอย่างที่ผมกราบเรียนมาแล้ว ประการที่สอง เราคงต้องคิดถึง บัณฑิตดุษฎีบัณฑิตหรือว่ามหาบัณฑิตของเราว่าต้องเป็นคนมีหลักการ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรตามอาชีพ ต้องมีหลักการ ไม่ใช่เป็นคนประเภทที่เราเรียกว่ามั่วๆซั่วๆ <laughs> ต้องมีหลักการครับ เรียกว่า man of principle ประการที่สามก็คือ ต้องฝึกความอดทน อดทนคงจะมีความหมายหลายอย่างแต่ว่าอดทนที่สำคัญของความเป็นบัณฑิต คงจะอดทนในแง่ความ สามารถฟังคนอื่นได้แม้คนอื่น จะมีความเห็น มีความรู้ความเข้าใจที่ไม่ตรงกับเราก็ตาม เพราะในสังคมที่เปลี่ยนไปนั้นจะมีความหลากหลาย และมีความรู้สึกมีอารมณ์ มีเหตุผลที่แตกต่างกันได้เยอะเลยครับเพราะฉะนั้น บัณฑิตของเราที่เราต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นผู้ให้การศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนี้ ต้องฝึกให้เกิดความ อดทนในการที่จะรับฟังครับ ข้อ 4 ที่ผมคิดว่าจำเป็นมาก ต้องสามารถปฏิบัติการต่างๆได้ตามที่เราพูด ตามที่เราเรียนมา เขาเรียกว่า practical คือจะเอาอะไรมาทำ อะไรมาสอน อะไรมาช่วยให้เกิดการ พัฒนาใดๆก็ตามนี้ ต้องคิดในเชิงปฏิบัติได้ เขาเรียกว่า practical 4 ข้อนี้เป็นเรื่องที่ผสมประสานครับผมคิดว่าเมื่อพูดถึง4ข้ออย่างนี้แล้วเนี่ย คงจะต้องสรุปเป็นบทเรียนให้ ชัดๆขึ้นอีกหน่อยนะครับว่า ถ้าหากจะมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ของการที่จะมี ความรับผิดชอบต่ออุดมศึกษายุคใหม่เนี่ยผมรวบรวมมาได้สัก10 ข้อนะครับ ข้อหนึ่งเราต้องยอมรับว่าการศึกษาในอนาคตเนี่ย สำหรับอุดมศึกษาเนี่ย อายุอานามของนักศึกษาคงเปลี่ยนไป เพราะผู้มีอายุมากขึ้น หรือผู้สูงอายุ จะเพิ่มขึ้นในสังคมไทยสังคมโลกก็ตามเพราะฉะนั้นนักศึกษาแทนที่จะอยู่ระดับอายุเท่านั้นเท่านี้อย่างที่เราเคยเป็นมาเนี่ยต่อไปอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาหลายแห่ง คงต้องปรับตัวให้มีหลักสูตร เพื่อให้คนที่ได้ ปลดเกษียณแล้วหรือมีอายุมากแล้วเข้ามาเรียนได้ โดยวิธีต่างๆนั่นเรียกว่า อายุ อานามของ นักศึกษาคงเปลี่ยนไป ประการที่สองก็คือว่า ความหมายของคำว่าการศึกษาเพื่อทุกคนนั้น ต้องทุกคน ด้วยมาตรฐานด้วยคุณภาพ ที่ดีครับ อย่างหลายประเทศอาจจะรวมทั้งประเทศไทยด้วยนี่ การศึกษาเราก็ดี แต่ดีสำหรับคนส่วนน้อยดีสำหรับคนในเมือง อย่างนี้การเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เนี่ยต้องดีสำหรับคนทุกคนโดยเฉพาะคนชนบท เพราะผมเองมีความเชื่อตลอดเวลาด้วยความเข้าใจว่า ถ้าหาก ทำให้เกิดการศึกษาในชนบทดีขึ้นแล้วนั่นคือคำตอบสำหรับประเทศไทย และผมเชื่อว่าประเทศอื่นๆในโลกนี้ก็จะมีความคิดแบบเดียวกัน ที่สรุปได้ว่าการศึกษาของชาวชนบทคืออนาคตของประเทศชาติครับ และประการที่ 3 ก็คือว่ายุทธศาสตร์ในการจัดระบบการศึกษาที่เรียกว่าอุดมศึกษานี่ คงหนีไม่พ้นต้องเน้นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า internationalization เนี่ยสำคัญมากครับ และ พูดไปแล้ว ใครๆก็เข้าใจ แต่รัฐบาลจะมีความสำคัญในการกระจายทรัพยากร บุคคลครูบาอาจารย์ และงบประมาณไปยังที่ต่างๆ ให้ทั่วถึง ในกรณีตัวอย่างจากประเทศไทยนี่ เราก็จะเห็นว่าการศึกษาดีก็ดีอยู่ในจำนวนน้อยสำหรับคนส่วนน้อยแล้วในเมือง คนส่วนใหญ่งบประมาณก็ดี ครูบาอาจารย์ก็ดีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่กระจายไปสู่ชนบททำให้คนส่วนใหญ่ในชนบท ได้รับการศึกษาไม่ดี อันนี้ในฐานะที่เราเป็นอุดมศึกษาน่าจะต้องเป็นคนที่ช่วยคิดช่วยพัฒนา ช่วยทำให้รัฐบาลในการตัดสินใจ ถูกต้องเหมาะสมดีงาม ที่จะให้ความยุติธรรมแก่คนส่วนใหญ่ด้วยครับ ผมคิดว่าอนาคตของการศึกษาระดับอุดมศึกษาต้องคิดแบบผสมผสานที่เรียกว่า integration แต่ก่อนนี้ integration เวลาพูดกันเนี่ยผมจะหมายถึง การผสมผสานในการพัฒนาชนบท เช่น แทนที่จะพัฒนาเรื่องการศึกษาอย่างเดียว ก็ไม่ได้ทำให้คน สามารถอยู่ดีกินดีและมีความสุขได้ มันต้องเกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าจะสุขภาพอย่างเดียวก็ไปไม่ได้ จะส่งเสริมให้การหาเงินให้มีรายได้อย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีคำจำกัดความสำหรับการพัฒนาชนบทแบบผสมผสานว่า ต้อง Integrated Rural Development คือการ พัฒนาชนบทแบบผสมผสาน แก้ไขปัญหาเรื่องเจ็บป่วย ปัญหาเรื่องการศึกษา ปัญหาเรื่องการทำมาหากิน และการปกครองตนเองทำนองนี้แหละครับ มันต้องผสมผสานในทางเช่นเดียวกันครับ ในอุดมศึกษาก็ต้องคิดว่าคนเรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์เนี่ย คงต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับบริหารธุรกิจบ้าง คงต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาวัฒนธรรม ทางสังคมศาสตร์บ้างอะไรต่างๆ นี่ก็แปลว่าในทุกวิชา ต้องมีการผสมผสานให้เป็นคนที่รอบรู้ มีภาวะ คน ที่พร้อมจะออกไปทำมาหากินได้ และอันต่อไปก็คือคำว่า เทคโนโลยี เดี๋ยวนี้เราพูดถึงเทคโนโลยีเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆ เพื่อจะนำมาใช้ในการเรียนการสอนและปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง แน่นอนที่สุดที่ใกล้ตัวที่สุดขณะนี้ก็คือคำว่า การใช้อินเทอร์เน็ต ออนไลน์ ออฟไลน์อะไรเนี่ยแน่นอนต่อไปอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เราเรียกว่า Digitalization AI ก็ใช้ได้ อาจจะนำมาใช้แต่ว่าใช้เมื่อจำเป็น เพราะฉะนั้นมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องใช้และจะต้องเอามาสอนเอามาเรียนแล้วแต่จังหวะเวลา แล้วก็งบประมาณและสถานที่รวมทั้งประชาชนที่สนใจด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ลูกศิษย์ของเราเมื่อสำเร็จออกการศึกษาแล้วไปอยู่กับบริษัทห้างร้านผู้ประกอบการเนี่ยเราก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ทำงานไม่เป็นความจริงเขาก็ทำงานเป็นแต่เป็นในแง่ของเขา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะเรียนวิชาใดก็ตามต้องฝึกต้องพัฒนาให้มีทักษะให้สามารถทำงานได้ นะครับ เมื่อจะต้องออกไปทำงานสาขาใดสาขาหนึ่งตามที่เรียนมาก็สามารถทำงานได้อันนั้น ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับคำว่าทักษะ และภาวะผู้นำด้วยครับ ภาวะผู้นำคือสามารถที่จะปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองแล้วเข้ากับคนอื่นได้เข้ากับผู้บังคับบัญชาได้เข้ากับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ อย่างนั้นเขาเรียกว่า เป็นการเตรียมคนที่จะเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตเนี่ย นอกจากทักษะในการทำงานตามอาชีพแล้ว ต้องเสริมด้วยคำว่าภาวะผู้นำเข้าไปด้วย อีกอันนึงที่ผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ หลักสูตร หรือการศึกษา หรือการพัฒนา นักศึกษานิสิตในอุดมศึกษานี่คือคำว่าค่านิยม ในทางสังคมและประเทศชาติ ทำให้เขารู้ว่าเขาคือใคร ทำให้เขารู้ว่าประเทศชาติเป็นอย่างไรแล้วเขาจะต้องรับผิดชอบยังไง ทำให้เขารู้ว่าวัฒนธรรมประเพณีและประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร ขาดไม่ได้ครับ อันนี้จะเรียกว่าเป็นการสร้างค่านิยมร่วมกันในชาติก็ได้ แต่คงไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องทำให้เกิดความเป็นคน มีชาตินิยมอะไรต่างๆหรอกครับแต่ว่าคุณค่าทางสังคมและประเทศชาติต้องมี อย่างน้อยก็มีตรงกันระดับหนึ่ง ไอ้คนเราจะแตกต่างกันด้วยอาชีพด้วยสิ่งแวดล้อม อะไรนั้นอีกเรื่องแต่ว่า โดยภาพรวมของประเทศชาติ ต้องให้เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้ง อย่างเช่นวันนี้เราก็พูดกันว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แน่นอน เติมประชาชนลงไปด้วย ชาติศาสนา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต้องให้เข้าใจให้ดีๆสำหรับคนที่จะเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตว่า ชาตินี่มีหมายถึงอะไรบ้างแล้วเราจะต้องรับผิดชอบต่อชาติยังไง ศาสนาแน่นอน ถึงแม้จะมีศาสนาหลายศาสนาแต่ทุกคนที่เป็นผู้รับผิดชอบ ในศาสนาก็ต้องรับผิดชอบให้ถูกต้องเหมาะสมดีงาม สถาบันพระมหากษัตริย์ เกี่ยวข้องกับคนไทยและวิถีชีวิต ของสังคมไทยมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เข้าใจถ่องแท้ว่ามีความหมายมีค่า มีประโยชน์อย่างไรแค่ไหนถ้าไม่ได้เรียน ถ้าไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ครับเพราะฉะนั้น อุดมศึกษาน่าจะเป็นตัวอย่างในการศึกษาในการสอนเรื่องเหล่านี้ครับ และแน่นอนที่สุด สิ่งที่เราเคยมีมาตั้งอดีตเราพูดกันว่า ภาษาอังกฤษ สำคัญมาก คนไทยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆประถมมัธยมขึ้นมา แต่คนไทยก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะว่าเราก็ไม่คุ้นเคยนักไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควร แต่ตอนหลังภาษาจีนก็สำคัญขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ในโลก เพราะฉะนั้นภาษา อังกฤษที่เคยเป็นภาษา ที่เราเอามาประกอบการเรียนการสอนนอกเหนือจากภาษาไทยแล้วต้องมีเรียนภาษาอังกฤษ ต่อไปอาจจะมีภาษาจีนเข้ามา แต่แน่นอนที่สุด ภาษาอังกฤษภาษาจีนอาจจะเป็นภาษานำในสังคมในประเทศชาติหรือในโลก แต่ภาษาท้องถิ่นก็ต้องไม่ทิ้งต้องรักษาเป็น สมบัติของชาติแต่ละชาติครับ อย่างของไทยภาษาไทยก็ต้องรักษาเอาไว้ นะครับนี่เป็นเรื่องที่ การเรียนการสอน ในอุดมศึกษายุคใหม่ต้องคิดถึงครับไม่ควรจะให้ภาษาในท้องถิ่น สูญหายไปครับเพราะเป็นวัฒนธรรมเป็นมรดกด้วยครับ สุดท้ายผมคิดว่าระบบอุดมศึกษาของประเทศไทยหรือของประเทศต่างๆในโลกนี้คงจะมีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือทำให้การเข้าสู่ ระบบการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยหรือในอุดมศึกษาเนี่ย ง่าย ประหยัด ปฏิบัติได้ ง่าย ประหยัดปฏิบัติได้สำหรับคน ทั้งหมดก็ได้ถ้าไม่ทั้งหมดจริงๆก็อาจจะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่สามารถจะเข้าถึงอุดมศึกษาได้ ถ้าหากเป็นอย่างนี้ ผมว่านี่คือ New Normal หรือ Next Normal คือปรากฏการณ์ของอุดมศึกษา หลังโควิด -19 ครับ ผมพูดมานี่ ก็เกิดจากการรวบรวม เรียบเรียงจากใครต่อใครที่พูดกันเพราะว่า มีคนพูดถึงเรื่อง เหตุการณ์ของโควิด -19 ในหลายๆแง่หลายมุม คงไม่มีคำตอบชัดเจนว่ามันต้องเป็น1หรือ2หรือ3แต่มันอาจจะต้องเป็นการผสมผสานในความคิดต่างๆให้ทำให้การศึกษาของเรา สามารถจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อประเทศชาติและต่อสังคมในโลกนี้ด้วย ทำให้ความเป็นบัณฑิต มีน้ำจิตน้ำใจ นะครับอย่างน้อยที่สุดถ้าคิดแบบไทยๆที่เราพูดกัน เราจะต้องทำให้ บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต มีความรู้สึกที่ตรงกันว่าคุณสมบัติที่แท้จริงที่เราอยากจะอยู่ในโลก และอยู่ในสังคมที่ยอมรับได้โดยทั่วไปก็คือ ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความรับผิดชอบต่องานและต่อหน้าที่ และความมีน้ำใจต่อผู้เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา ความมีน้ำใจนั้นอาจจะรวมทั้งความรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยด้วยครับ และที่สำคัญผมคิดว่าบัณฑิตของเรา ที่เราจะภูมิใจได้อย่างเต็มที่ ที่จะรักษาความดีความงามได้สม่ำเสมอตลอดไปก็คือความมีวินัยครับ เพราะฉะนั้นผมจึงให้ความสำคัญต่อการสร้างวินัยให้แก่นิสิตนักศึกษา และประชาชนสำหรับอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ